สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ กับสาระน่ารู้ดีๆที่ตุ๊กนำมาฝากค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กจะมาบอกถึง 9 อาการสัญญาบอกว่าวัยทองกำลังมาค่ะ วันนี้นะคะเอาใจสาวๆวัย 40 อัพนะคะ ตัวเองนะคะ ปีนี้นะคะ 49 แล้วเดือนหน้าตุ๊กก็ 50 เต็มแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเรามาเช็คอาการดูดีกว่าว่าคนที่เข้าวัยทองมีอาการอย่างไร เริ่มเลยค่ะ ข้อ1นะคะ ประจำเดือนนะคะจะมาน้อยวันค่ะ แล้วก็เวลามาทีก็กระปิดกระปอยนะคะ ข้อ2นะคะ มีอาการนะคะ ร้อนนะคะ วูบวูบวาบนะคะ แล้วก็เหงื่อออกง่ายด้วยค่ะ ข้อ3นะคะ มีอาการหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวนค่ะ ส่วนข้อ4นะคะ มีอาการเหนื่อยง่าย แล้วอ่อนเพลียง่ายนะคะ ข้อ5นะคะ มีอาการปวดศีรษะ แล้วก็เวียนศีรษะบ่อยค่ะ ส่วนข้อ6นะคะ ปัสสาวะบ่อย แล้วก็ปัสสาวะบางทีกระปิดกระปอยหรือปัสสาวะเล็ดง่ายนะคะ บางคนหัวเราะนิดนึงก็มีปัสสาวะออกมาด้วยนะคะ ข้อ7นะคะ กระดูกจะบางนะคะ แล้วปวดตามข้อทำให้มีอาการปวดเมื่อยบ่อยนะคะ ข้อ8นะคะ นอนไม่หลับหรือบางคนนอนหลับแต่ก็ไม่สนิทนะคะ ส่วนข้อ9นะคะ อันนี้นะคะน่าห่วงมากค่ะ เพราะว่าอาการทางเพศนะคะ จะลดลงค่ะก็9อาการนะคะ สัญญาณเตือนว่าวัยทองกำลังมานะคะ ตรงนี้ให้ทุกท่านนะคะ เช็คดูนะคะ ว่าใครมีอาการแบบที่ตุ๊กบอกมาบ้างนะคะ ถ้าเป็นมากนะคะ ก็ให้ไปพบแพทย์ปรึกษาแพทย์นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ หรือว่าจะดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือทานอาหารเสริมก็ได้นะคะ ตัวเองนะคะ ปีนี้ก็ที่บอกว่าจะ 50 แล้ว ตุ๊กก็ทานอาหารเสริมเกี่ยวกับฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ แล้วก็ตัวเกี่ยวกับ K.O. นะคะ บำรุงเลือดในร่างกายนะคะ ตรงนี้นะคะก็ช่วยได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็เช็คอาการนะคะ ว่าเป็นเหมือนที่ตุ๊กกล่าวมาทั้ง9ข้อหรือเปล่านะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพดีๆนะคะ แล้วถ้าตุ๊กมีสาระดีๆนะคะ จะมาบอกอีกนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ